สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรือใบนะคะ พบกันในห้องของ Tarot Therapy ค่ะ วันนี้ทิพย์จะชวนมาเล่น pick a card เช่นเคยนะคะ หัวข้อของเราในวันนี้ค่ะ ทิพย์ได้แรงบันดาลใจมาจาก การ์ดภาพหน้าไพ่ใบนี้นะคะ จาก Whisper of Lord Ganesha นะคะ เป็นไพ่ของ พระพิฆเนศนะคะ ที่มีข้อความคำว่า drive นะคะ ขึ้นมาในนี้ ในตัวหน้าไพ่เองนะคะ ความหมายที่มีมาคู่มือนั้นบอกว่าช่วงเวลานี้นะคะ เป็นไปได้ว่าคุณกำลัง จะต้องมีการขับเคลื่อนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ จะต้องมีการ action จะต้องมีการเดินทาง มีการเคลื่อนไหว ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้นะคะ ปัญหาอุปสรรคของคุณคือการติดขัด กับอะไรบางสิ่งบางอย่าง หาทางออกไม่ได้ หาทางแก้ไขไม่ได้ ถ้าเกิดว่ามีหน้าไพ่ใบนี้ขึ้นนะคะ ก็จะบ่งบอกว่าถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะต้อง เดินหรือสร้างแรงบันดาลใจ แรงจูงใจอะไรบางอย่างให้กับตัวเองเพื่อที่จะขับเคลื่อนไป แต่ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามีพี่หนู นะคะ มูสิกะ แล้วก็มีเพื่อนๆหนูอีก2ตัวนะคะ หมายถึงว่าในการขับเคลื่อนของเรานี้นะคะ เราจะต้อง ไม่จำเป็นนะคะที่จะต้อง เดินทางด้วยตัวคนเดียวนะคะ อาจจะมีเพื่อนที่ ร่วมอุดมการณ์ของเรา เพื่อนที่มีเป้าหมายเดียวกันกับเรานะคะ เพื่อที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็ผลักดันช่วยเป็นแรงบันดาลใจ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เพื่อที่จะก้าวไปสู่เป้าหมายอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็จะบ่งบอกว่าเราไม่ได้เดินทางคนเดียวค่ะ มันมีเพื่อนๆที่มีเป้าหมายเดียวกันกับเราอยู่ ขอให้เราหาเพื่อนให้เจอนะคะ อย่าได้ปิดกั้น แล้วก็อีกความหมายหนึ่งหมายถึงว่าเราอย่าได้ยึดติดกับความสัมพันธ์หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าพบว่า เรามีเป้าหมายที่มันไม่เหมือนกันนะคะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาพิจารณาว่า เป้าหมายของความสัมพันธ์นั้นนะมันสามารถเดินต่อไปได้ไหม ถ้าเกิดว่ามัน หยุดนิ่งมันนานไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ต้องมีบางสิ่งบางอย่างแล้วค่ะที่เราจะต้องจัดการกับตัวเอง เพื่อที่จะ drive ขับเคลื่อนชีวิตให้เรามันดำเนินต่อไปได้นะคะ อันนี้ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจอะค่ะ ให้ทิปที่จะทำหัวข้อ pick a card นะคะ ที่ชื่อว่า โอกาสใหม่ที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยว มาดู หน้าไพ่นะคะ ที่จะเลือก ให้เพื่อนๆนะคะรู้สึกให้เพื่อนๆเลือกหน้าไพ่ที่รู้สึกดึงดูดมากที่สุดนะคะ หลังจากนี้ก่อนอื่นนะคะ ให้ทุกคน ตั้งสมาธิก่อนนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆค่ะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ แล้วก็หายใจออกยาวๆค่ะ จากนั้นก็ไปเลือกภาพหน้าไพ่ที่รู้สึกดึงดูด แล้วก็ไปรับฟังคำทำนายได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่เลือกหน้าไพ่ใบที่1ใบนี้นะคะ กับหัวข้อ pick a card ที่ว่าโอกาสใหม่ที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะ ก่อนอื่นค่ะทิพย์ขอดู พลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง มีพบเจอปัญหาอุปสรรคความท้าทายใดๆ หรือว่าณตอนนี้มีความสุขดีอยู่แล้วบ้าง นะคะ พลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ Four of Wands Six of Coins แล้วก็ Queen of Cups พลังงานของคุณในช่วงนี้รู้สึกว่าดีมากๆนะคะ เป็นช่วงเวลาที่มีความสุข ทำอะไรก็รู้สึกถึงความเรียบง่าย การประสบความสำเร็จ และรวมถึงการได้รับโอกาสดีๆที่เข้ามานะคะ รู้สึกถึงความมั่นคงในชีวิตณช่วงเวลานี้นะคะ มีความสุขกับปัจจุบันที่เป็นอยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ เพราะทุกอย่างมันดู ราบรื่นนะคะ ดูมั่นคง ดู มีสิ่งที่รองรับให้คุณหนักแน่นในสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ ที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ แล้วหลังจากนี้นะคะ จะมีโอกาสใหม่อะไรนะคะ ที่จะเข้ามาให้คุณ ได้เรียนรู้นะคะ กับประสบการณ์นี้บ้างคะ โอกาสใหม่ที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้คืออะไรคะ Nine of Coins Ten of Wands แล้วก็ Queen of Swords ค่ะ เนื่องจากความมั่นคงที่เกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะคะ โอกาสที่เข้ามาก็จะเป็นโอกาสของในเรื่องของตัวงาน หรือการเป็นโอกาสอะไรที่ทำให้คุณได้ พัฒนานะคะ คุณภาพของคุณให้เป็นผู้ที่เป็นตัวเองมากขึ้นนะคะ มีความสุขกับตัวเองมากขึ้น แต่พร้อมๆกันนั้นของความมากขึ้นตรงนี้นะคะ ในบทบาทหน้าที่ที่เพิ่มขึ้นตรงนี้ ภาระหน้าที่ก็จะเพิ่มขึ้นตามตรงนั้น เป็นโอกาสหรือช่วงเวลานะคะ ที่คุณจะต้องแสดงศักยภาพในความหนักแน่น การใช้คำพูด การเป็นผู้ใหญ่ที่มันมากขึ้นของคุณนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่คุณได้เรียนรู้ตรงนี้ แล้วทิพย์เห็นว่าคุณพร้อมมากๆนะคะ ที่จะ รับโอกาสนี้พร้อมแล้ว ถ้าเกิดว่าโอกาสนี้เข้ามานะคะ คุณก็จะพร้อมแล้วก็เรียนรู้กับมันไปเป็นอย่างดีนะคะ ก็ คิดว่าคุณน่าจะพร้อมนะคะ ในตรงนี้เป็นอย่างมาก แล้วมาดูเพิ่มเติมอีกก็ได้ค่ะว่ามีสิ่งใดในระหว่างนี้นะคะ ที่คุณสามารถที่จะเตรียมตัวที่จะรับโอกาสใหม่ที่จะเข้ามาตรงนี้ค่ะ King of Swords Six of Coins แล้วก็ Queen of Cups ค่ะ แสดงว่า คุณนะคะมีแนวโน้มที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีความเป็นไปได้ในตรงนี้สูงมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมตัวได้ในระหว่างนี้นะคะ คือการฝึกมุมมองของการเป็นผู้บริหาร ฝึกมุมมองในมุมที่กว้างขึ้นจากเดิม ถ้าจากเดิมนะคะ คุณเป็น ผู้ทำงานในระดับที่เป็นฝ่ายของการปฏิบัตินะคะ จากนี้ต่อไปนะคะ คุณต้องฝึกเป็นมุมมองของเป็นผู้บริหารที่จะสามารถ แจกแจงงาน แยกแยะงาน แล้วก็มองว่าคนไหนที่จะเหมาะสมกับตัวงานไหนนะคะ มองคนให้ออกค่ะ แล้วก็ ใช้ศักยภาพของคนให้เป็นด้วยนะคะ หรือการพูดความหนักแน่นในคำพูด ความชัดเจนนะคะ ในคำพูดของคุณมันต้องเพิ่มมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันนะคะ คุณต้องมองให้ออกว่าสิ่งนั้นมันจะดึงดูดใจให้คนที่เขารับฟังอ่ะ เขามีความเชื่อมั่นเชื่อใจในตัวเราได้ขนาดไหนนะคะ ในขณะที่เรามีพลังนะคะ ที่จะแบบ สั่งการตรงนั้นได้ แต่ในขณะเดียวกันเราต้องเป็นผู้ที่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ แต่สามารถพิจารณาได้ว่าสิ่งไหนควรที่จะเอามาปรับปรุงเพิ่มได้ หรือสิ่งไหนควรจะปล่อยผ่านไปนะคะ ไม่ใช่แบบรับทุกสิ่งทุกอย่าง หรือพร้อมที่จะแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างในขณะนั้น คือก่อนอื่นคุณต้องมีความหนักแน่นแล้วก็มั่นคงในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นั่นแหละ ก็คือมีความชัดเจน มีความ เก่ง มีความมุมมองที่มันกว้างนะคะ มองภาพที่มันกว้างๆไกลๆมากขึ้นในตรงนั้นนะคะ ก็จะสามารถทำให้คุณรับโอกาสนี้ แล้วก็ ทำโอกาสนี้ให้มันสำเร็จได้ดีตามที่ คุณได้รับมันอย่างแน่นอนนะคะ ทิพย์ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟังมาตรงนี้นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ถ้าคุณได้รับโอกาสนี้นะคะ เดี๋ยวไว้พบกันในคลิปใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณที่เลือกหน้าไพ่ใบที่2ใบนี้นะคะ กับหัวข้อ pick a card ที่ชื่อว่าโอกาสใหม่ที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะ ก่อนอื่นรีบขอดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ คุณพบเจอเหตุการณ์อะไรบ้างในช่วงนี้นะคะ Five of Cups Nine of Wands แล้วก็ Eight of Swords นะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ ถือว่าคุณเจอปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาอยู่พอสมควรนะคะ ปัญหานี้มันมีมายาวนานแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังนะคะ ในตัวไพ่หนึ่งดาบตรงนี้ที่ขึ้น ก็เลยบอกว่ามันถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะต้องตัดสินใจเพื่อที่จะแก้ปัญหานี้ให้มันเด็ดขาดให้มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ ถึงแม้สภาวะอารมณ์คุณรู้สึก เสียใจ นะคะ รู้สึกติดขัดมันมีปัญหามากไปหมด แต่เมื่อไหร่นะคะ ที่เป็นหนึ่งดาบคุณตัดสินใจที่จะแก้ไขปัญหานี้จริงๆ คุณจะได้รับโอกาสนั้น คุณจะมีทางที่จะแก้ไขมัน แต่ถ้าคุณไม่ได้คิดเลยนะคะ ว่าจะแก้ปัญหานี้ มันก็จะวังวนอยู่กับสิ่งเดิมๆที่มันจะเกิดขึ้น คุณก็ยังจะพบเจอเหตุการณ์นี้ ขึ้นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงอารมณ์พลังงานของคุณในช่วงนี้คือพลังงานของความติดขัด ความเสียใจ ความไม่ได้ดั่งใจอยู่นะคะ แต่ก็มีใจหนึ่งที่คิดว่าจะแก้ปัญหามันยังไงนะคะ งั้นต่อไปเรามาดูนะคะว่าโอกาสใหม่อะไรที่จะ มาหาคุณเผื่อคุณจะได้เปลี่ยนแปลงสถานการณ์นี้พลังงานนี้ให้มันเปลี่ยนไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าโอกาสใหม่ที่จะเข้ามาคืออะไร Wheel of Fortune ค่ะ Three of Cups แล้วก็ The Fountain คิดว่ามันล้อจากไพ่หนึ่งดาบเมื่อก่อนหน้านี้ที่เราดูพลังงานกันนะคะ เห็นว่าคุณอยากจะ ออกจากปัญหาที่มันติดขัดเดิมๆนั้นแล้วจริงๆนะคะ จนคุณจะได้รับโอกาสในการที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของคุณแล้ว สิ่งที่โอกาสที่จะเข้ามาคือโอกาสที่คุณจะได้เปลี่ยนสังคมใหม่นะคะ เปลี่ยนสถานการณ์ใหม่ที่มันเกิดขึ้น สิ่งนี้คุณอาจจะไม่ได้คิดไม่ได้ฝันมาก่อนนะคะ ว่ามันจะเกิดขึ้น แต่มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่มันจะหมุนผ่านเปลี่ยนผ่านได้แล้ว หากปัญหาที่คุณพบเจออยู่นั้นนะคะ มันมีมาอย่างยาวนานแล้วค่ะ แต่ตัวไพ่เองบอกว่าโอกาสนี้ โอกาสของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนี้นะคะ โอกาสของการที่จะได้เปลี่ยนสังคมใหม่ สภาพแวดล้อมใหม่ มันจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทิพย์ก็อยากให้คุณ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ถ้าณเวลานี้คุณยังมองไม่ออกว่ามันจะเปลี่ยนแปลงได้ยังไง แต่ก่อนอื่นนะคะ ให้คุณเชื่อแล้วก็ให้คุณเข้าใจว่ามันมีโอกาสนะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นกับคุณได้นะคะ ให้มองไว้ก่อนว่ามันมีโอกาส มีช่วงเวลาที่เหมาะสมของมันที่เกิดขึ้นนี้ ที่กำลังจะเดินทางเข้ามาให้คุณได้เลือกนะคะ เป็นทางที่ให้คุณได้เลือกแต่ขึ้นอยู่กับคุณอีกทีอะค่ะว่าคุณจะเลือกสิ่งนี้ไหม หรือว่าคุณมีเงื่อนไขอะไรที่อยู่ตรงนี้หรือเปล่า แต่มันถึงเวลานะคะ ถึงโอกาสที่คุณจะได้เปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมใหม่ๆแล้วค่ะ ที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ งั้นเรามาดูกันก่อนนะคะว่าแล้วคุณจะสามารถเตรียมตัว กับ โอกาสนี้เพื่อที่จะรับโอกาสนี้ได้ยังไงคะ Three of Swords Three of Cups The Wheel of Fortune สองไพ่นี้ก็ยังตามมาจากเมื่อกี้นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องเตรียมเลยก็คือ บางอย่างนะคะ ปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณนะตอนนี้ที่มันติดขัดหรือตัดสินใจออกจากตรงนี้ยังไม่ได้ เพราะคุณเองคุณรู้สึก ผูกพันกับสภาพแวดล้อมกับสังคมที่คุณอยู่นะตรงนั้น แต่อีกใจก็รู้ว่า มันไม่ได้ฮีลใจคุณสักเท่าไหร่อะค่ะ กับสภาพแวดล้อมที่มันเป็นอยู่ตรงนี้ คุณยังคิดว่าแล้วถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น สังคมใหม่ที่พบเจอมันจะเป็นแบบเดิมหรือเปล่า คุณรู้สึก ไม่กล้านะคะที่จะออกจากสิ่งแวดล้อมเดิมๆตรงนี้ เพราะอาจจะด้วยคุณอยู่ตรงนี้มานาน อยู่กับสิ่งนี้มานานนะคะ แล้วก็คิดว่ายังไม่เคยลองทำอะไรใหม่ๆ ยังไม่เคยออกไปพบเจอกับสังคมใหม่ๆนะคะ สิ่งที่คุณจะเตรียมพร้อมได้ก็คือคุณต้องสามารถ ตัดใจนะคะ กับความเสียใจว่า กับความกลัวนะคะเกี่ยวกับว่าถ้าคุณเดินออกไปจากตรงนี้แล้วมันจะเกิดอะไรนะคะให้เลิกคิดกังวลกับตรงนี้นะคะแล้วก็ มองไปถึงว่า คุณต้องเปลี่ยนความเชื่อของคุณนั่นแหละค่ะว่าถ้าเดินออกไปแล้วจะพบเจอกับสังคมสภาพแวดล้อมอะไรที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะมันจะดีขึ้นนะคะ สถานการณ์สภาพแวดล้อมมันจะดีขึ้นคุณต้องคิดแบบนี้กับตัวเองไว้ก่อนอย่าเสียใจอย่านึกภาพอะไรเดิมๆเก่าๆนะคะอย่านึกถึงเหตุการณ์เดิมๆที่คุณรู้สึกว่าไปพบเจอแล้วมันไม่ดีสำหรับคุณนะคะควรตัดความรู้สึกนี้ออกไปให้ได้นะคะเพื่อที่จะเปิดรับนะคะโอกาสใหม่ๆที่มันดีเข้ามานะคะเมื่อเวลาเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนนะคะสิ่งเดิมๆมันก็เปลี่ยนไปแล้วเป็นบทบาทใหม่ที่เราได้เรียนรู้ใหม่นะคะอย่าเอาความคิดเดิมๆเอาความรู้สึกเดิมๆ ที่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเหมือนเดิมกลับมานะคะตัดใจกับความรู้สึกนี้ออกไปให้ได้นะคะเพื่อที่คุณจะเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่มันจะเข้ามานะคะคิดว่ามีแนวโน้มเป็นไปได้สูงมากๆนะคะที่คุณจะเปลี่ยนสังคมและสิ่งแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก่อนอื่นคุณก็ อย่ายึดติดกับสถานที่เดิมๆนะคะคนเดิมๆนั่นแหละสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมรับเตรียมใจเอาไว้นะคะเพื่อที่จะรับโอกาสใหม่ที่จะเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะที่ก็ต้องขอขอบคุณนะคะแล้วก็ ยินดีกับคุณที่จะได้เปลี่ยนอะไรใหม่ๆตรงนี้นะคะแล้วก็ ไว้พบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เลือกหน้าไพ่ใบที่3ใบนี้นะคะกับหัวข้อ Pick a Card โอกาสใหม่ที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะ ก่อนอื่นนิบขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะว่าพลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ พบเจอกับเรื่องราวหรือว่าสถานการณ์อะไรบ้างนะคะในช่วงนี้ Ace of Wands Two of Swords แล้วก็ Seven of Cups ในช่วงนี้นะคะ เห็นถึงการมีโอกาสที่จะ มีทางเลือกเพิ่มขึ้นนะคะในช่วงนี้คุณมีทางเลือกเยอะมากนะคะ มีสิ่งที่จะต้องตัดสินใจที่จะต้องเลือกเยอะมากนะคะมันมีเข้ามาให้คุณ คุณก็ยังลังเลสงสัยว่าจะ เลือกสิ่งไหนอยู่เป็นช่วงเวลาของการหาข้อมูลนะคะเพื่อที่จะมา support การตัดสินใจของตัวเองในช่วงนี้นะคะยังไม่เห็นถึงการตัดสินใจที่จริงจังแต่มันมีหลายๆด้านที่เข้ามาให้คุณแบบได้มีโอกาสได้เลือกกำลังหาข้อมูลหา สิ่งที่เหมาะสมกำลังทบทวนตัวเองอยู่นะคะว่าอันไหนที่มันเหมาะกับตัวเองอันไหนที่ควรจะเลือกนะคะเพราะมันมีหลายอย่างเข้ามาให้เลือกเยอะเกินมีตัวเลือกให้เยอะเกินอย่างเงี้ยคุณก็ยังแบบตัดสินใจยังไม่ได้กับสถานการณ์ตรงนี้ก็ยังอยู่กับช่วงมึนๆงงๆกับสิ่งที่มันเข้ามาแต่รู้สึกว่ารู้สึก ดีนะคะที่ได้มีสิ่งต่างๆที่ให้คุณได้เลือกนะคะถึงแม้ว่าตัวเลือกมันจะเยอะมากจนเลือกไม่ถูกก็ตามนะคะแต่คุณก็ยังอยู่ในสภาวะที่ ยังรู้สึกพึงพอใจกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ตรงนี้อยู่นะคะอาจจะสับสนเล็กน้อยเท่านั้นแต่กำลังจะหาข้อมูลนะคะเพื่อประกอบการตัดสินใจอยู่นั่นเองค่ะ งั้นมาดูนะคะว่าโอกาสใหม่ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้คือเรื่องอะไรคะอะไรคือสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจเลือกอยู่นะเวลานี้โอกาสอะไรที่กำลังเข้ามาหรือโอกาสของคุณเนี่ยมันไม่ได้มีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะโอกาสใหม่ๆอะไรที่จะเข้ามาคะ Five of Cups Ace of Wands แล้วก็ Ace of Cups ที่คิดว่าโอกาสใหม่ที่จะเข้ามานะคะอาจจะเป็นเรื่องของตัวงานหรือการเริ่มโครงการอะไรใหม่ๆของคุณนะคะ ไองานใหม่หรือสิ่งใหม่ที่คุณกำลังตัดสินใจเริ่มทำอยู่ตรงนี้นะคะมีความเป็นไปได้ว่าคุณเคยมีประสบการณ์ กับการตัดสินใจในครั้งนี้แล้วมันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันคล้ายคลึงกันนะคะที่คุณรู้สึกว่าคุณยัง ไม่ได้ตัดสินใจสักทีนะคะที่จะลงมือทำ หรือว่า ก่อนหน้านี้มันเคยคิดมาเยอะแต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำสักทีนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสใหม่ที่จะเข้ามาถึงช่วงเวลาแล้วค่ะที่คุณจะต้องเอาไอเดียหรือความคิดนั้นน่ะ เอามาลงมือทำจริงๆนะคะโอกาสที่จะเข้ามาคือโอกาสให้คุณได้ลงมือทำมันจริงๆค่ะก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นไอเดียแล้วเก็บพับไว้หรือเป็นอะไรที่ คิดขึ้นมาว่าจะทำแต่ยังไม่ได้ทำสักทีนะคะหลังจากนี้โอกาสใหม่ที่จะเข้ามาคือคุณจะได้มีโอกาสได้ลงมือทำมันจริงๆสักที จะไม่มีข้อแม้หรือมีเงื่อนไขอะไรให้คุณจะ ทิ้งมันไปแล้วในครั้งนี้เพราะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันมาบีบคุณให้คุณต้องลงมือทำมาแล้วนะคะมีบางอย่างที่ ไม่ได้เป็นทางเลือกมากขนาดนั้นว่าให้คุณจะทำหรือไม่ทำแล้วนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องลงมือทำจริงๆแล้วนะคะ ในตัวไพ่คิดว่าให้ปล่อยหรือว่าละทิ้งกับประสบการณ์เดิมๆนั้นไปถึงแม้จะเป็นเรื่องเดียวกันก็ตามนะคะให้คุณเดินหน้าต่อไปกับการลงมือทำครั้งนี้อย่าได้มีเงื่อนไขอย่าได้มีความสงสัยอะไรในตรงนี้เลยเมื่อเป็นโอกาสเข้ามาอยากให้ลองทำมันก่อนนะคะโอกาสใหม่ที่จะเข้ามาหาคุณตรงนี้นะคะ งั้นเรามาดูเพิ่มเติมค่ะว่าแล้วจะเตรียมความพร้อมยังไงกับโอกาสใหม่ที่จะเข้ามาคะ Nine of Swords Strength ก็ Nine of Coins ค่ะ ในตัวไพ่บอกว่าไม่ต้องคิดนานนะคะ ไม่ต้องหาข้อมูลอะไรเยอะแยะมาประกอบการตัดสินใจนานขนาดนั้นนะคะ ใช้เซนส์ความรู้สึกที่คุณมีอยู่นะคะ ว่า คุณรู้สึกว่านี่คือใช่ทางของคุณ นี่คือสิ่งที่คุณจะตัดสินใจแค่นั้นก็ตัดสินใจเลย ไม่ต้องเอาข้อมูลมาเพื่อทำให้คุณสับสนอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็คือต้องตัดสินใจรวดเร็วอย่าช้านะคะ อย่าคิดนาน ถ้าเกิดว่ามีการคิดนานนะ คุณอาจจะเปลี่ยนใจอีกครั้งก็ได้ว่าจะไม่ลงมือทำมันนะคะ แล้วก็อีกอย่างสิ่งที่คุณ จะต้องมีคือความกล้าหาญนะคะ ของคุณที่จะต้องมีกล้าที่จะ ทำอะไรใหม่ๆ กล้าที่จะออกจากวังวนเดิมๆที่คุณเคยคิดเคยทำอยู่นะคะ เพราะตัวไพ่บอกว่าในเมื่อสิ่งนั้นมันเป็นตัวคุณมากที่สุด คุณเป็นสิ่งนั้นอยู่นะคะ มันจะ ฉายพลังฉายออร่าออกมา แล้วก็มีทิศทางที่คุณจะสามารถทำมันได้สำเร็จนะคะ หรือเดินไปในทิศทางที่มันถูกต้องของคุณได้นะคะ คุณอาจจะไม่ต้องกลับไปวนลูปเดิมๆที่ว่าพับเก็บไว้ไม่ทำมันไม่ลงมือทำมันเป็นแค่ความคิดเท่านั้นนะคะ ที่เน้นๆมากที่สุดก็จะบอกว่าคุณจะต้องมีความกล้าหาญกล้าที่จะเป็นตัวเองนะคะ แล้วก็อย่าตัดสินใจนานมากเลยนะคะ ยิ่งแบบรอเวลานานนะคะ การที่จะเปลี่ยนใจมันจะมีเยอะนะคะ แค่กล้าหาญที่จะลงมือทำเท่านั้นเอง แค่ขั้นแรก หลังจากนั้นมันจะมีทิศทางที่มันจะดำเนินต่อไปได้ของมันเองนะคะ พี่ก็ ดีใจนะคะกับโอกาสนี้ที่คุณจะได้รับเหมือนกันนะคะ แล้วต้องขอขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟังมาจนถึงเวลานี้นะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ